วันจันทร์ถึงวันศุกร์พบผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานี นายชลธียังตรง กับรายการผู้ว่าชลธีพบชาวอุบล ทางหอกระจายข่าวและเสียงตามสาย เพจสำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดอุบลราชธานี เพจรวมการเฉพาะกิจภาครัฐและเอกชน และสถานีวิทยุเครือข่าย ในจังหวัดอุบลราชธานี
แผ่นดินกว้างใหญ่ที่คุ้มกายเฮาอยู่นี้ คือราชธานีหนึ่งเดียวในสยามท่านท้าวคำพง
สวัสดีครับพี่น้องชาวอุบลราชธานี และท่านผู้ฟังทุกท่าน พบกับรายการผู้ว่าชลธีพบชาวอุบล วันพุธที่ 22 กุมภาพันธ์ 2566 โดยกระผมนายชลธียังตรง ผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานี จะได้มาพูดคุยกับพี่น้องชาวอุบลเป็นประจำทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์นะครับ พยากรณ์อากาศอุบลราชธานีอากาศเย็นในตอนเช้ากับมีลมแรง ความเร็วลม 15 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ขอให้พี่น้องชาวอุบลดูแลรักษาสุขภาพเนื่องจากสภาพอากาศที่เปลี่ยนแปลง รวมถึงระวังอันตรายจากลมแรงด้วยนะครับ สถานการณ์ฝุ่น PM 2.5 อุบลราชธานีเฉลี่ย 27 ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตร อยู่ในระดับไม่เกินมาตรฐานและอยู่ในเกณฑ์ดี สามารถทำกิจกรรมกลางแจ้งและการท่องเที่ยวได้ตามปกติ โดยเมื่อวันที่ 10 กุมภาพันธ์ พบจุดความร้อนเกิดขึ้น 12 จุดในพื้นที่อำเภอศรีเมืองใหม่ 4 จุด ป่าอนุรักษ์ 1 จุด ป่าสงวนแห่งชาติ 3 จุด อำเภอโขงเจียม 3 จุด ป่าอนุรักษ์ 2 จุด และชุมชน 1 จุด พื้นที่เกษตร อำเภอโพไซ 1 จุด และอำเภอสิรินธร 4 จุด ป่าอนุรักษ์ 3 จุด และป่าสงวนแห่งชาติ 1 จุด จังหวัดอุบลราชธานีได้ประกาศกำหนดช่วงเวลาห้ามเผาเด็ดขาด ถึงวันที่ 28 กุมภาพันธ์ 2566 และประกาศวิธีการปฏิบัติตัวของประชาชนที่อยู่ในพื้นที่ฝุ่นละอองขนาดเล็ก PM 2.5 เกินค่ามาตรฐาน ขอความร่วมมือพี่น้องประชาชน ชาวอุบลราชธานี งดการเผาและร่วมกันป้องกันการเกิดฝุ่น PM 2.5 ลดการก่อเกิดฝุ่นมลพิษทั้งภาคเกษตรอุตสาหกรรมก่อสร้างครัวเรือนและการจราจรอย่างสม่ำเสมอด้วยครับ สำหรับอุบัติเหตุทางถนนอุบลราชธานีวันที่ 19 กุมภาพันธ์ ผู้บาดเจ็บ 82 ราย ผู้เสียชีวิต 1 ราย ยอดบาดเจ็บสะสมปี 2566 จำนวน 2,577 ราย เสียชีวิตสะสม 38 ราย ขอให้พี่น้องประชาชนระมัดระวังการใช้รถใช้ถนน ดื่มไม่ขับ ง่วงไม่ขับ หมั่นดูแลตรวจสภาพรถให้ดีก่อนขับขี่ ใช้ความเร็วในการขับขี่ไม่เกิน 90 กิโลเมตรต่อชั่วโมง และในชุมชนขับขี่ไม่เกิน 30 กิโลเมตรต่อชั่วโมง หรือตามที่ป้ายจราจรกำหนด พร้อมตรวจสอบต่อพรบประกันภัยรถอย่างต่อเนื่อง หากเกิดอุบัติเหตุใดๆจะได้รับค่าชดเชย เพื่อตัวท่านเองครอบครัว และผู้ใช้รถใช้ถนนร่วมกันครับ เมื่อวันที่ 21 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาครับผมพร้อมด้วยท่านรองผู้ว่าสมเพชรสร้อยสาคู ท่านรองกำพลสิริรัตนนท์ ท่านปลัดจังหวัด ท่านหัวหน้าสำนักงานจังหวัด หัวหน้าส่วนราชการที่เกี่ยวข้องได้ลงพื้นที่อำเภอบุญทริก และอำเภอนาจลวย เพื่อประชุมมอบแนวทางการปฏิบัติราชการแก่หัวหน้าส่วนราชการ ผู้บริหารองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ปลัดองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น กำนันผู้ใหญ่บ้าน โดยในอำเภอบุญทริก และในอำเภอนาจลวย ได้นำเสนอบรรยายสรุปข้อมูลอำเภอแหล่งท่องเที่ยว และผลการดำเนินงานของอำเภอ ซึ่งกระผมได้มอบแนวทางการปฏิบัติราชการโดยให้ยึดหลักธรรมาภิบาลความโปร่งใส ตรวจสอบได้ สร้างมีการมีส่วนร่วมทุกภาคส่วน การปกป้องและเทิดทูนสถาบันหลักของชาติ ได้แก่สถาบันชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ สร้างความรักในสถาบันโดยเฉพาะให้กับเด็กและเยาวชน การแก้ไขปัญหาความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชน โดยเฉพาะให้ท้องถิ่นแก้ไขปัญหาได้ตั้งแต่ต้นทาง โดยสร้างความรักความสามัคคีให้กับประชาชนในท้องถิ่น เร่งรัดการเบิกจ่ายงบประมาณเพื่อให้เกิดการหมุนเวียนทางเศรษฐกิจ แก้ไขปัญหายาเสพติด ทางด้านการป้องกันปราบปราม และช่วยสอดส่องดูแลเป็นหูเป็นตาเป็นสายข่าวให้กับทางเจ้าหน้าที่ การส่งเสริมผ้าไทยใส่ให้สนุก ตามพระดำริ สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณวรีนารีรัตนราชกัญญา ส่งเสริมโครงการบ้านนี้มีรัก ปลูกผักกินเอง ทางนี้มีผลผู้คนรักกัน ตามพระราชดำริ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี การป้องกันแก้ไขปัญหาฝุ่น PM 2.5 การทำแนวกันไฟพื้นที่ป่าชุมชนลดการเผา งดการเผา ลดการก่อเกิดฝุ่นมลพิษทั้งภาคเกษตร อุตสาหกรรมก่อสร้างในครัวเรือนนะครับ แล้วก็ได้มีการ สอบถามปัญหาความต้องการข้อเสนอแนะต่างๆของทั้งสองอำเภอนะครับ ก็ปรากฏว่าปัญหาที่พบของทั้งสองอำเภอ อำเภอบุญทริกก็พบปัญหาถนนหนทางชำรุดเป็นหลุมเป็นบ่อ จำนวนมากนะครับ ทั้งถนนที่อยู่ในความรับผิดชอบของทางหลวงชนบท ทางหลวงท้องถิ่น แล้วก็เรื่องไฟฟ้าเพื่อการเกษตร สำหรับอำเภอนาจลวยนะครับ ก็พบว่า ประชาชนมีฐานะยากจนนะครับ แม้ว่ารายได้เฉลี่ย จะสูงกว่าเกณฑ์จปฐ.นะครับคือรายได้เฉลี่ยปี 65นี่อยู่ที่ 61,500 บาทต่อปีนะครับแต่เนื่องจาก อาชีพหลักคือเกษตรกร ในพื้นที่ไม่มีแหล่งน้ำขนาดใหญ่จึงปลูกพืชฤดูแล้งได้น้อยเสร็จจากการทำนาจึงมีบางส่วนต้องไปรับจ้างในเมืองใหญ่ ทำให้ ก็มีปัญหาเรื่องของเป็นสังคมผู้สูงอายุนะครับพี่น้องส่วนหนึ่งก็ต้องไปทำงานที่เมืองใหญ่นะครับนอกจากนั้นก็ยังเป็นปัญหาเรื่องของถนนหนทางชำรุดเป็นหลุมบ่อเยอะทั้งถนนที่อยู่ในความรับผิดชอบของทางหลวงชนบททางหลวงท้องถิ่น ปัญหาเรื่องยาเสพติดนะครับ ปัญหาประชาชนไม่มีที่มีบ้านเรือนทำกินนะครับ ไม่มีเอกสารสิทธิ์เนื่องจากปัญหาข้อกฎหมายนะครับโดยกระผมพร้อมด้วยหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ก็จะได้รวบรวมข้อมูลที่ได้รับเพื่อดำเนินการแก้ไขปัญหาให้พี่น้องประชาชนต่อไปนะครับ โดยตั้งใจว่านะครับจะนำผู้บริหารจังหวัดลงพื้นที่ให้ครบทั้ง 25 อำเภอเพื่อรับทราบปัญหาของพี่น้องประชาชนและมอบแนวทางปฏิบัติราชการ ให้โดยเน้นเรื่องของการบำบัดทุกข์บำรุงสุขให้แก่พี่น้องชาวอุบลในทุกพื้นที่ครับจากการไป ตรวจเยี่ยมอำเภอบุญทริกและอำเภอนาจรวยนะครับก็ขอบอกเล่าเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยเกี่ยวกับทั้งสองอำเภอนะครับเริ่มที่อำเภอบุญทริกนะครับ ท่านผู้ฟังได้ทราบไหมครับว่าชื่อบุญทริกเนี่ย เป็นชื่อบัวชนิดหนึ่งนะครับของ ประเภทบัวนะครับซึ่งจะเป็นประเภทบัวขาวนะครับบัวสีขาวนะครับประวัติการตั้งอำเภอบุญทริกนะครับ ก็ก่อนยกฐานะเป็นกิ่งอำเภอเป็นชุมชนเล็กๆเรียกว่าเมืองบัว อยู่ที่ตำบลนาจะหลวย ขึ้นกับอำเภอเดชอุดม โดยมีพระอภัยเป็นเจ้าเมืองปกครอง เมื่อพระอภัยถึงแก่อนิจกรรม ได้แต่งตั้งให้นายใสเป็นเจ้าเมือง ได้เลื่อนบรรดาศักดิ์เป็นหลวงบุญทริกเขตตานุรักษ์ ในราวปีพ.ศ. 2402 หลวงบุญทริก จึงได้ย้ายเมืองไปอยู่ที่บ้านโนนสูง และยังเรียกว่าเป็นเมืองบัว ต่อมาได้เปลี่ยนแปลงฐานะเป็นกิ่งอำเภอบุญทลิก เมื่อปีพ.ศ. 2466 มีขุนจิตประสาทพุ่มวนิกุลเป็นปลัดกิ่ง และได้ย้ายที่ตั้งอำเภอมาอยู่ที่บ้านโพนงาม ฝั่งตะวันออกของลำโดมน้อยจึงเปลี่ยนชื่อเป็นกิ่งอำเภอโพนงาม ภายหลังกลับมาใช้ชื่อกิ่งอำเภอบุญทลิกอีกครั้ง จนกระทั่งปีพ.ศ. 2502 จึงได้ยกฐานะขึ้นเป็น อำเภอบุญทลิกนะครับ สำหรับสิ่งที่น่าสนใจนะครับของอำเภอบุญทริกนะครับผมก็ขออนุญาต ได้พูดถึงเรื่องของ สถานที่ ท่องเที่ยวต่างๆนะครับ ในส่วนของสถานที่ท่องเที่ยวของอำเภอบุญทริกนะครับ ก็ จะมีสถานที่ท่องเที่ยวทางด้านศิลปหัตถกรรม ศูนย์ศิลปาชีพบ้านสมพรรัตน์ตำบลหนองสโน อยู่ห่างจากตัวอำเภอประมาณ 22 กิโลเมตร เป็นหมู่บ้านในโครงการศูนย์ศิลปาชีพของสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง ลักษณะของผลิตภัณฑ์เป็นหัตถกรรมทอผ้าไหมนะครับ สำหรับสถานที่ท่องเที่ยวตามธรรมชาติ ก็จะมีน้ำตกห้วยไทรใหญ่หรือเรียกว่าแก่งอีเขียว ตั้งอยู่ในเขตตำบลคอแลน เป็นเขตอนุรักษ์พันธุ์สัตว์ป่าบุญทริกยอดมนห่างจากตัวอำเภอประมาณ 20 กิโลเมตร มีบรรยากาศที่สวยงามตามธรรมชาติเหมาะกับการท่องเที่ยวในฤดูฝน ภูฝอยลมนะครับอยู่ในเขตตำบลคอแลนห่างจากตัวอำเภอประมาณ 23 กิโลเมตร มีทิวทัศน์ที่สวยงามตามธรรมชาติเหมาะสำหรับการท่องเที่ยวในช่วงฤดูหนาว ภูหินด่างเป็นจุดชมวิวบนหน้าผามองเห็นทัศนียภาพป่าในเขตประเทศสปป.ลาวซึ่งอยู่เบื้องล่างอยู่ในเขตตำบลห้วยข่า ห่างจากตัวอำเภอประมาณ 38 กิโลเมตรมีบรรยากาศที่สวยงามตามธรรมชาติสำหรับการท่องเที่ยวในฤดูหนาวนะครับ ถ้ำพระอยู่ในเขตตำบลคอแลนห่างจากตัวอำเภอประมาณ 20 กิโลเมตร เป็นแหล่งท่องเที่ยวที่สวยงามตามธรรมชาติมีลักษณะเป็นถ้ำใต้ชะโงกผา นะครับแล้วก็มีสถานที่ท่องเที่ยวโบราณสถานก็คือธาตุนางพญา ตั้งอยู่ที่บ้านธาตุนางพญาตำบลหนองสโน อำเภอบุญทริกจัดเป็นศาสนสถานเรียกว่า ธรรมศาลาหรือที่พักคนเดินทาง ตัวธาตุหรือปราสาท ก่อด้วยศิลาแลงประกอบด้วยปรางประธานและซุ้มประตูทางเข้า โคปุระกำหนดอายุไว้ประมาณต้นพุทธศตวรรษที่ 18 นะครับ สถานที่ตามแนวชายแดนก็มีช่องตาอูนะครับซึ่งเป็นจุดผ่อนปรนการค้า อยู่ในเขตตำบลโพนงามห่างจากตัวอำเภอประมาณ 17 กิโลเมตร นะครับเป็นจุดผ่อนปรนการค้าระหว่าง ไทยกับสปป.ลาวมีเงินหมุนเวียนเฉลี่ยประมาณวันละ 100,000 บาท และจะมีมากในเฉพาะเดือนพฤษภาคมและมิถุนายนเนื่องจาก นำเห็ดและของป่ามาจำหน่ายโดยเปิดทำการในวันจันทร์พุธศุกร์เวลา 9 นาฬิกาถึง 15 นาฬิกานะครับ แล้วก็สิ่ง ท่องเที่ยวตามธรรมชาติก็คือน้ำตกห้วยทรายใหญ่แก่งอีเขียวตั้งอยู่ตำบลคอแลนเป็นเขตอนุรักษ์พันธุ์สัตว์ป่าบุญทริก ยอดมนนะครับ แล้วก็ภูฝอยลมแล้วก็ภูหินด่านที่นำเรียนไปแล้วนะครับ แล้วก็สำหรับวันพรุ่งนี้ก็คงจะได้นำเรียนเกี่ยวกับสิ่งที่น่าสนใจของอำเภอนาจลวยนะครับต่อไปด้วยนะครับเมื่อวันที่ 21 กุมภาพันธ์เช่นเดียวกันครับกระผมได้มอบหมายให้ท่านรองผู้ว่าสมเพชรสร้อยสะคู กล่าวต้อนรับนายทรงศักดิ์สายเชื้อผู้ตรวจการแผ่นดินที่ได้เดินทางมาเป็นประธานในพิธีเปิดโครงการเสริมสร้างความรู้ผู้ตรวจการแผ่นดินสู่การพัฒนาชุมชนเพื่อขยายการรับรู้เกี่ยวกับบทบาทหน้าที่ภารกิจของผู้ตรวจการแผ่นดินในกิจกรรมรณรงค์ทางม้าลายปลอดภัยวินัยดีหยุดก่อนทางม้าลายจังหวัดอุบลราชธานีโดยมีท่านปภ.จังหวัดว่าที่ร้อยตรีมนสง่าลีลาศสง่างามเป็นผู้กล่าวรายงานการจัดกิจกรรม สำนักงานผู้ตรวจการแผ่นดินได้ดำเนินโครงการเสริมสร้างความรู้ผู้ตรวจการแผ่นดินสู่การพัฒนาชุมชนโดยสร้างความร่วมมือระหว่างหน่วยงานของรัฐในการแก้ไขปัญหาความเดือดร้อนและอำนวยประโยชน์สุขแก่ประชาชนเพื่อให้สำนักงานผู้ตรวจการแผ่นดินได้รับทราบปัญหารับองค์ความรู้และข้อมูลที่หลากหลายครบถ้วนเป็นประโยชน์ต่อการพัฒนางานตรวจการแผ่นดิน โดยได้ขอความร่วมมือให้จังหวัดอุบลราชธานีจัดกิจกรรมรณรงค์ทางม้าลายปลอดภัยวินัยดีหยุดก่อนทางม้าลายณโรงเรียนเบญจมมหาราชอำเภอเมืองอุบลราชธานีประกอบด้วยกิจกรรมสร้างการรับรู้อุบัติภัยทางถนนการหยุดให้คนข้ามทางม้าลายจากกรณีคุณหมอกระต่ายที่ถูก รถมอเตอร์ไซค์บิ๊กไบค์ชนเสียชีวิตตรงทางม้าลายซึ่งจากการสำรวจพบว่าผู้ขับขี่รถไม่หยุดตรงทางม้าลายให้คนข้ามถนนมากกว่า90%เป็นเหตุให้มีผู้เสียชีวิตจากการข้ามถนนปีละ 300-400 คน โดยสำนักงานผู้ตรวจการแผ่นดินได้ร่วมรณรงค์แก้ไขปัญหาเชิงระบบ 3 ด้านหลัก คือ 1. การแก้ไขกฎหมายโดยเฉพาะพระราชบัญญัติการจราจรทางบกที่ต้องกำหนดอย่างชัดเจนว่าผู้ขับขี่ต้องหยุดรถให้คนข้ามทางม้าลายจำกัดความเร็วไม่เกิน 30 กิโลเมตรต่อชั่วโมงในเขตชุมชนและเพิ่มอัตราโทษให้หนักขึ้น 2. การปรับปรุงทางกายภาพที่ต้องมีป้ายเตือนติดตั้งไฟส่องสว่างไฟเตือนให้ชัดเจนเพียงพอและ 3. การรณรงค์ปลูกจิตสำนึกให้คนใช้ถนนต้องข้ามทางม้าลายคนใช้รถก็ต้องหยุดให้คนข้ามก่อนถึงทางม้าลายซึ่งจะต้องบูรณาการร่วมกันทั้งภาครัฐภาคเอกชนขับเคลื่อนการทำงานไปพร้อมกันเพื่อให้เกิดทางม้าลายปลอดภัยนำไปสู่การแก้ไขอุบัติเหตุจากการข้ามถนนอย่างเป็นรูปธรรม โดยจังหวัดอุบลราชธานีจะได้จัดให้มีการรณรงค์การลดอุบัติเหตุและดำเนินแนวทางการป้องกันอุบัติเหตุทางถนนอย่างต่อเนื่องต่อไปครับในวันที่ 21 กุมภาพันธ์เช่นเดียวกันครับกระผมได้มอบหมายให้ท่านรองผู้ว่ากำพลสิริรัตนนท์ ร่วมเป็นเกียรติในพิธีเปิดและกล่าวต้อนรับผู้เข้าร่วมเวทีสัมมนาศูนย์พัฒนาการเมืองภาคพลเมืองสถาบันพระปกเกล้าสัญจรณห้องประทุมชาติโรงแรมสุนีแกรนด์อำเภอเมืองอุบลราชธานีโดยได้รับเกียรติจากนายวิทยวัฒน์ชัยภาคภูมิเลขาธิการสถาบันพระปกเกล้าเป็นประธานในการสัมมนาและมอบนโยบายการเสริมสร้างความเป็นพลเมืองตามแผนยุทธศาสตร์สถาบันพระปกเกล้า และนายณัฐพงษ์รอดมีผู้ช่วยเลขาธิการสถาบันพระปกเกล้าร่วมอภิปรายในหัวข้อการสร้างความเข้มแข็งศูนย์พัฒนาการเมืองภาคพลเมือง โดยสถาบันพระปกเกล้าได้จัดตั้งศูนย์พัฒนาการเมืองภาคพลเมืองสถาบันพระปกเกล้าขึ้นนับตั้งแต่ปี 2542 เพื่อส่งเสริมและพัฒนาความเป็นพลเมืองเป็นศูนย์กลางการเรียนรู้ขับเคลื่อนกิจกรรมการส่งเสริมและพัฒนาประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขเป็นเครือข่ายการทำงานร่วมกันกับหน่วยงานภาคส่วนต่างๆในท้องถิ่น ซึ่งปัจจุบันมีศูนย์พัฒนาการเมืองภาคพลเมืองดำเนินการอยู่ทั่วประเทศใน 56 จังหวัด และเพื่อพัฒนาการสร้างความเข้มแข็งและสนับสนุนการทำงานของศูนย์พัฒนาการเมืองภาคพลเมืองภาคตะวันออกเฉียงเหนือจำนวน 13 จังหวัด สถาบันพระปกเกล้าจึงได้จัดเวทีสัมมนาศูนย์พัฒนาการเมืองภาคพลเมืองสถาบันพระปกเกล้าสัญจร ระหว่างวันที่ 21 ถึง 23 กุมภาพันธ์ 2566 โดยมีคณะกรรมการศูนย์พัฒนาการเมืองภาคพลเมืองและผู้แทนจากศูนย์พัฒนาการเมืองภาคพลเมืองภาคตะวันออกเฉียงเหนือจำนวน 60 คน จาก 13 จังหวัดเข้าร่วมการสัมมนาเพื่อพัฒนาความเป็นพลเมืองจากในระดับพื้นที่มุ่งสร้างพื้นที่ต้นแบบด้านความเข้มแข็งของพลเมืองและขยายผลพัฒนาภาคีเครือข่ายซึ่งมีเป้าหมายในการทำงานร่วมกันคือเพื่อสร้างความเข้มแข็งให้แก่พลเมืองครับ ในวันที่ 27 กุมภาพันธ์ที่จะถึงนี้นะครับ ท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยพลเอกอนุพงษ์เผ่าจินดาได้กำหนดเดินทางมาเป็นประธานในพิธีเปิดสำนักงานที่ดินอิเล็กทรอนิกส์จดทะเบียนต่างสำนักงานแบบออนไลน์ณสำนักงานที่ดินจังหวัดอุบลราชธานีอำเภอเมืองอุบลราชธานี โดยในช่วงเช้าท่านรัฐมนตรีและคณะ จะได้ประชุมมอบนโยบายแก่ผู้บริหารจังหวัดอุบลราชธานีและหัวหน้าส่วนราชการในสังกัด กระทรวงมหาดไทยและในช่วงบ่ายจะได้เดินทางเป็นประธาน พิธีเปิด สำนักงานที่ดินอิเล็กทรอนิกส์ ต่างสำนักงานแบบออนไลน์พร้อมชมสาธิตการ ใช้บริการสำนักงานที่ดินอิเล็กทรอนิกส์ต่างสำนักงานแบบออนไลน์ ซึ่งตามที่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมได้มีนโยบาย ให้พัฒนาการบริการภาครัฐบาลอิเล็กทรอนิกส์ โดยให้แต่ละหน่วยงานที่เกี่ยวข้องกับการบริการประชาชนโดยตรงนำระบบดิจิทัลเข้ามาปรับใช้กับการให้บริการอำนวยความสะดวกให้กับประชาชน และผู้ประกอบธุรกิจ กรมที่ดินกระทรวงมหาดไทยได้พัฒนาสำนักงานที่ดินอิเล็กทรอนิกส์ เพื่อสนับสนุนการจดทะเบียนสิทธิและนิติกรรมที่ดินออนไลน์ ให้ประชาชนสามารถจดทะเบียนณสำนักงานที่ดินแห่งใดก็ได้ ที่ใกล้บ้านหรือที่สะดวก โดยไม่ต้องเดินทางไปยังสำนักงานที่ดิน ซึ่งที่ดินนั้นตั้งอยู่ ทั้งนี้สิทธิหรือนิติกรรมที่จะดำเนินการจดทะเบียนต่างสำนักงานได้ จะต้องเป็นแบบที่ไม่มีการต้องประกาศหรือรังวัด ต้องมีเอกสารเป็นโฉนดที่ดินเท่านั้น และเจ้าของที่ดินต้องเข้าไปดำเนินการด้วยตนเอง โดยผู้ต้องการใช้บริการจดทะเบียนที่ดินต่างสำนักงานแบบออนไลน์นี้ สามารถจองคิวล่วงหน้า โดยโหลดแอปพลิเคชัน EQLands เพื่อเข้าไปลงทะเบียนจองคิวล่วงหน้า 3 วันทำการ โดยเข้าไปในแอปพลิเคชัน แล้วกดเลือกจองคิว จดทะเบียนต่างสำนัก เลือกสำนักงานที่ใกล้บ้านหรือที่สะดวกรอการยืนยัน จากนั้น เดินทางไปจดทะเบียนณสำนักงานที่ดินที่จองไว้ได้ โดยกระทรวงมหาดไทยมีเป้าหมายจะขยายบริการจดทะเบียนที่ดินออนไลน์ให้ครอบคลุมทั่วประเทศ ซึ่งในปี 2566 ถึง 2567 จะขยายไปใน 10 จังหวัด แยกเป็น 4 จังหวัดในปี 2566 ได้แก่ อุบลราชธานี หนองคาย เชียงใหม่ และสงขลา และ 6 จังหวัดในปี 2567 ประกอบด้วย ขอนแก่น ปทุมธานี นนทบุรี สมุทรปราการ เพชรบุรี สิงห์บุรี โดยบริการที่กว้างขวางขึ้นจะช่วยยกระดับเรื่องการจัดอันดับความยากง่ายในการประกอบธุรกิจ หรือ Ease of Doing Business ในระยะยาวของประเทศไทยด้วย ซึ่งจะช่วยสร้างความมั่นใจต่อประเทศไทยของนักลงทุนต่อไปครับ สาระน่ารู้จากสื่อสารรัฐบาลไทยนะครับ การนำโฉนดที่ดินไปเคลือบพลาสติก เท่ากับโฉนดที่ดินนั้นชำรุด โฉนดที่ดินถือเป็นเอกสารสิทธิ์ที่มีคุณค่าและมีความสำคัญทำให้หลายๆคนคิดที่จะนำไปเคลือบพลาสติก ถนอมและเก็บรักษาไว้เพื่อป้องกันการชำรุดหรือซีดจาง การทำเช่นนี้อาจทำให้โฉนดที่ดินนั้นเสียหายได้ เพราะการเคลือบโฉนดที่ดินจะทำให้ไม่สามารถพิมพ์รายการเปลี่ยนแปลงทางทะเบียน เช่น การโอน การจำนองในสารบัญจดทะเบียนด้านหลังโฉนดที่ดินได้ ถือเป็นกรณีชำรุด สำหรับใครที่ทำเอกสารไปเคลือบแล้ว เจ้าของโฉนดที่ดินสามารถติดต่อสำนักงานที่ดิน ที่ตั้งที่ดินตั้งอยู่เพื่อออกใบแทน ซึ่งพนักงานเจ้าหน้าที่สามารถออกใบแทนให้ได้ โดยไม่ต้องประกาศ 30 วัน โดยหน้าโฉนดที่ดินเหนือครุฑจะมีคำว่าใบแทนกำกับไว้ ใบแทนดังกล่าวจะมีสถานะเทียบเท่าโฉนดที่ดินเดิมทุกประการ คำแนะนำจากกรมที่ดินก็คือ 1. ไม่ควรนำโฉนดที่ดินไปเคลือบเนื่องจากหากมีความประสงค์จะทำนิติกรรมในโฉนดที่ดินจะต้องเสียเวลาในการสร้างใบแทนโฉนดที่ดินขึ้นใหม่ 2. ควรหาซองพลาสติกมาใส่โฉนดที่ดินเพื่อป้องกันความเสียหายจากการชำรุด 3. กรณีมีข้อสงสัยสามารถสอบถาม ได้ที่สายด่วนกรมที่ดิน DOL Call Center 02-141-5555 หรือสำนักงานที่ดินทั่วประเทศ ในวันที่ 22 กุมภาพันธ์นะครับ ผมขอประชาสัมพันธ์ ในการเปิดกิจกรรมช็อปของเด่นกินของดีที่มาระแมครั้งที่ 13 มาระแม of Love วันพุธที่ 22 กุมภาพันธ์นะครับ บริเวณตลาดมาระแมศาลาเรือนไทย ศาลากลางจังหวัดอุบลราชธานีนะครับ เวลา 8 นาฬิกาลงทะเบียนเปิดให้เข้าชมงาน และเวลา 12 นาฬิกานะครับ กระผม จะได้เป็นประธานในการเปิดงานนะครับ แล้วก็มอบธงการจัดงานให้กับคณะผู้จัดงานช็อปของเด่นกินของดีที่มาระแม ครั้งที่ 14 นะครับ แล้วก็เยี่ยมชมบูธนิทรรศการ และบูธจำหน่ายสินค้านะครับ สำหรับการจัดกิจกรรม ตลาดมาระแมครั้งที่ 13 นี้นะครับ <coughs> ก็ จะเป็นการช่วยสร้างในเรื่องของกระตุ้นเศรษฐกิจนะครับ ซึ่ง เป็นช่องทางการตลาดที่ยั่งยืนเสริมสร้างเศรษฐกิจฐานรากให้มีความเข้มแข็งสามารถพึ่งตนเองได้ เกิดการสร้างอาชีพมีการกระจายรายได้สู่ชุมชน เกิดประโยชน์สูงสุดแก่เกษตรกรและผู้ประกอบการรายย่อย ในจังหวัดอุบลราชธานีของเรานะครับ การจัดงานช็อปของเด่นกินของดีที่มาระแมครั้งที่ 13 การพัฒนาเขตเศรษฐกิจ พอเพียง SEDZ อุบลราชธานีด้วยโมเดลเศรษฐกิจใหม่ BCG นะครับ ในวันที่ 22 กุมภาพันธ์นี้ก็ดำเนินงานโดยหน่วยงานนะครับ หลายๆหน่วยงานที่สังกัด สำนักนายกรัฐมนตรีครับก็ได้แก่สำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดสำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัด สำนักงานการท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดสำนักงานพระพุทธศาสนาจังหวัดและการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยหรือททท.สาขาอุบลราชธานีนะครับ ก็ขอเชิญนะครับ พี่น้องประชาชนเพื่อนข้าราชการนะครับแล้วก็ผู้สนใจครับ ร่วมกัน ช็อปของเด่นกินของดีที่มาระแมครั้งที่ 13 ครับที่ ตลาดมาระแมศาลากลางจังหวัดอุบลราชธานีนะครับเริ่มตั้งแต่เวลา 8 นาฬิกาเป็นต้นไปนะครับจนถึงช่วงบ่ายนั่นแหละครับขอเรียนเชิญท่านผู้สนใจร่วมงานนี้ด้วยนะครับเรื่องสุดท้ายของรายการนะครับ ขอประชาสัมพันธ์เรื่องการบริจาคโลหิตนะครับ วันพุธที่ 22 กุมภาพันธ์ มีหน่วยรับบริจาคโลหิตเคลื่อนที่ 2 จุด ได้แก่ 1 กองกำกับการตชด.ที่ 22 เวลา 8:30 ถึง 13:30 2. บริษัทกิจเจริญไทยอุบลราชธานีจำกัดโชว์รูม 8:30 ถึง 12 น.วันพฤหัสบดีที่ 23 กุมภาพันธ์ มีหน่วยรับบริจาคโลหิตเคลื่อนที่ 3 จุด ได้แก่ 1. ห้างสรรพสินค้ายงสงวน ลานโปรโมชั่น เวลา 9 น.ถึง 14 น. 2. ตลาดไนท์สุนีแกรนด์ ลานจอดรถข้าง KFC เวลา 16 น.ถึง 19 น. 3. หอประชุมที่ว่าการอำเภอนาเยียเวลา 8:30 ถึง 13:30 วันศุกร์ที่ 24 กุมภาพันธ์ 2566 มีหน่วยรับบริจาคโลหิตเคลื่อนที่จำนวน 2 จุด ได้แก่ 1. โรงพยาบาลปรินซ์อุบลราชธานี เวลา 8:30 ถึง 14:30 และ 2. ห้องประชุมองค์การบริหารส่วนตำบลบุ่งไหม อำเภอวารินชำราบ เวลา 8 น.ถึง 12 น.วันเสาร์ที่ 25 กุมภาพันธ์ ห้างสรรพสินค้าเทสโก้โลตัส สาขาพิบูลมังสาหาร 8:30 ถึง 14:30 น.นอกเหนือจากกำหนดการข้างต้นครับ พี่น้องชาวอุบลราชธานีและผู้สนใจบริจาคโลหิตนะครับ สามารถร่วมบริจาคได้ที่ ภาคบริการโลหิตแห่งชาติที่ 7 จังหวัดอุบลราชธานี สภากาชาดไทยทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์เวลา 8:30 ถึง 19:30 น.วันเสาร์อาทิตย์ และวันหยุดนักขัตฤกษ์เวลา 9 น.ถึง 15:30 น.สอบถามเพิ่มเติมได้ทางโทรศัพท์หมายเลข 045244628 มาร่วมบริจาคโลหิตสร้างบุญกุศลอันยิ่งใหญ่ในการช่วยชีวิตเพื่อนมนุษย์ด้วยกันนะครับ วันนี้รายการหมดเวลาแล้วพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้สำหรับวันนี้สวัสดีครับ
วันจันทร์ถึงวันศุกร์พบผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานี นายชลธียังตรง กับรายการผู้ว่าชลธีพบชาวอุบล ทางหอกระจายข่าวและเสียงตามสาย เพจสำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดอุบลราชธานี เพจรวมการเฉพาะกิจภาครัฐและเอกชน และสถานีวิทยุเครือข่ายในจังหวัดอุบลราชธานี
แผ่นดินกว้างใหญ่ที่คุ้มกายเฮาอยู่นี้ คือราชธานีหนึ่งเดียวในสยามท่านท้าวคำพง